วันพุธกับวันเสาร์ครับ เราอยู่ที่ตลาดวัดโกกากครับ เปิดบ่าย 2ถึง 2 ทุ่มครับ วันจันทร์อยู่ที่ตลาดนัดวัดสากรครับ เปิดประมาณบ่าย 2ถึง 2 ทุ่มเหมือนกันครับ แล้วก็วันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับ อยู่ที่ตลาดนัดบางแก้วครับ เปิดบ่าย 2ถึงประมาณ 2 ทุ่มเหมือนกันครับ วันศุกร์วันอังคารเป็นวันหยุดครับ
โอเค แล้วรับออกงานไหมฮะ
รับออกงานครับ รับออกงานครับ ติดต่อเบอร์ 0821141028
โอเค ติดต่อคุณอะไรฮะ
รักครับ
คุณอะไรนะ
รักครับ
คุณรัก โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ค้าด้านหลังด้วย
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็น รถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับ อยู่โซนเอกชัยบางบอนครับ วิ่งเข้ามาที่ TKS Service Garage ได้เลยครับ